เอาแล้วงานนี้กรรมกำลังไล่ล่า รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ชี้ประยุทธ์พ้น ครม.หลุดทั้งคณะ หลังจากที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายก และรักษาราชการแทนนายก ทำให้หลายคนเริ่มเทน้ำหนักว่าบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแบบถาวร กรณีดำรงตำแหน่งนายกครบ แปด ปี ตั้งแต่การปรับลุคตัวเองใหม่หลังถูกสังคมค่อนแคะว่าจะทำหน้าที่นายกไหวหรือไม่ เพราะขนาดเดินยังดูไม่ค่อยจะไหว แต่บิ๊กป้อมปรับตัวได้มาทำเนียบเดินเอง ไม่มีลูกน้องคอยประคอง และยังบอกว่าที่เดินเองได้ เพราะใช้ใจบันดาลแรง วลีนี้เป็นที่ฮือฮา นอกจากนี้ยังฟิตทำงานวันหยุดเสาร์อาทิตย์ต่อสายหาผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อสั่งการเรื่องแก้ไขปัญหาน้ำท่วม โดยเฉพาะการโทรศัพท์หาชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แจ้งให้ทราบว่าทหารพร้อมให้ความร่วมมือ รับมือน้ำท่วมกทม โชว์บทมือประสานสิบทิศ ทำงานเข้าด้วยกับทุกฝ่าย ไม่มีแบ่งขั้วแบ่งข้าง การนำเสนอข่าวการปฏิบัติภารกิจเชิงรุกเพื่อให้เห็นถึงศักยภาพในการทำงาน ขณะรักษาราชการแทนนายก หรือการพยายามโชว์ความเป็นผู้นำ ไม่เพียงเท่านั้น ล่าสุดยังมีการแก้ไขคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีแบบฉบับเก่า ที่จากเดิมรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีไม่สามารถยุ่มย่ามกับการแต่งตั้งโยกย้ายและงบประมาณได้ มาปรับปรุงให้รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็มเหมือนกับเมื่อครั้งยังมีบิ๊กตู่อยู่ อารมณ์คนภายนอกที่มองเข้ามาต่างคิดตรงกันว่าเป็นการปูทางเพื่อนำไปสู่การเป็นนายกรัฐมนตรีเต็มตัว ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีชั่วคราว และนั่นทำให้หลายคนทุ่มน้ำหนักว่าการหยุดปฏิบัติหน้าที่ของบิ๊กตู่ในครั้งนี้จะไม่ใช่แค่การพักร้อน แต่เป็นการพักผ่อนหลังเกษียณแบบยาวๆ และบิ๊กป้อมคงจะไม่มานั่งรักษาราชการแทนนายกไปจนถึงวันยุบสภา เพราะเมื่อเปิดรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ที่ระบุเหตุที่จะทำให้รัฐมนตรีพ้นตำแหน่งทางคณะได้ โดยใน หนึ่ง บัญญัติไว้ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขณะที่ในมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บัญญัติเอาไว้ว่านอกจากเหตุที่ทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามวรรคหนึ่งแล้ว ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเมื่อครบกำหนดเวลาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ด้วย ซึ่งในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่เขียนไว้ว่า นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกิน แปด ปีมิได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ แต่ไม่ให้นับรวมระยะเวลาในระหว่างที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป หลังพ้นจากตำแหน่ง ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าบิ๊กตู่ดำรงตำแหน่งครบ แปด ปีแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า บิ๊กตู่จะหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว หรือหลุดทั้งคณะ ในเมื่อมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ระบุหนึ่งในสาเหตุที่จะทำให้คณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะคือ ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลง ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งมีเรื่องของการดำรงตำแหน่งครบ แปด ปี ของนายกรัฐมนตรีรวมอยู่ด้วย ถ้าเป็นเช่นนั้นบิ๊กตู่ จะไม่ได้หลุดเก้าอี้คนเดียว แต่ไปยกแก๊ง รวมถึงตัวบิ๊กป้อม รักษาราชการแทนนายกในตอนนี้ด้วย กรรมออนไลน์หนีพ้นเสียที่ไหน ใช้อำนาจปฏิวัติเผด็จการ ก้าวสู่ถึงไทยคู่ฟ้าด้วยปลายกระบอกปืน เมื่อปี ห้าเจ็ด ถูกพลังประชาธิปไตย จากรัฐธรรมนูญ หกสิบ ด้วยเสียงข้างมาก สั่งหยุดพักชั่วคราว มาจากปืน แต่ไม่อาจฝืนประชาธิปไตยได้ รัฐประหารแตกซ่าน รับกรรมกันไป ลุงหงุดหงิดง่ายได้พักงานไปแล้ว ส่วนลุงข้างๆ ที่ชอบพูดไม่รู้ไม่รู้ขึ้นมาทำหน้าที่แทน เป็นไฮไลท์เหตุการณ์บ้านเมืองประจำสัปดาห์นี้ เหตุการณ์นี้คงเกิดไม่ได้ ถ้ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ได้เขียนไว้ และรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คงเขียนไว้ไม่ได้ ถ้าไม่มีการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะมีต้นเหตุแห่งทุกข์อย่างไร มุมมองสองฝ่ายใหญ่ๆ คงมาบรรจบกันไม่ได้ แม้เวลาจะผ่านมา แปด ปีแล้วก็ตาม เช่นเดียวกับการวัดว่า แปด ปีมานี้ เป็นช่วงเวลาที่สุกงอมหรือยัง สุกงอมในที่นี้คือ ถึงเวลาที่ควรจะต้องเปลี่ยนแปลงผู้นำแล้วหรือไม่ หลังจากรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขยากที่ใช้กันอยู่นี้กำหนดว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในตำแหน่ง แปด ปีก็พอแล้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับประชาธิปไตยระบบรัฐสภา ถ้าเป็นประชาธิปไตย ระบบประธานาธิบดี ส่วนใหญ่ลิมิตไว้ที่ แปด ปีเช่น ต้นแบบของสหรัฐอเมริกา อย่างบารักโอบามา เป็นครบสองสมัย แปด ปี ตอนอายุยังไม่ถึง หกสิบ ปีด้วยซ้ำ แต่ก็ต้องไปตามกติกา จนอเมริกาหาผู้นำนิวเจนไม่ทัน หันไปพึ่งรุ่นปู่ต่อเนื่องถึงสองคน ทั้งโดนัลด์ทรัมป์และโจไบเดน ส่วนระบบรัฐสภานั้นส่วนใหญ่ก็คือ ท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้เรื่อยๆ ตราบใดที่พรรคของท่านชนะการเลือกตั้ง หรือหาพรรคแนวร่วมอื่นๆ ที่รวมเสียงเพียงพอจะโหวตผ่านในสภา อย่างกรณีแองเกลาเมเคิล ของเยอรมนีเป็นนายกนาน สิบหก ปี หรือมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ของอังกฤษอยู่ยาว สิบเอ็ด ปี ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็สานต่อวาระไปตามเสียงของประชาชนผ่านการเลือกตั้ง ย้อนกลับมาที่ Thailand Only ความต่อเนื่องในตำแหน่งของลุงตู่และลุงป้อมไปคาบเกี่ยวกับช่วงเวลายึดอำนาจ บวกกับการคิดค้นพิสดารของรัฐธรรมนูญ จึงทำให้การนับวาระของผู้คนออกมาไม่ตรงกัน ระหว่างรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยช่วงเวลาจากนี้ไป อะไรๆ ก็เลยจะไม่ชัดเจน ประชาชนก็จะยังมองภาพ แปด ปีไม่เหมือนกัน บางคนมองว่า แปด ปีมานี้กลุ่มลุงได้เข้ามาทำความดีแสนดี ทั้งป้องปรามระบอบทักษิณและพาประเทศไทย ฝ่าวิกฤตซ้อนวิกฤต แต่บางคนมองว่า แปด ปีนี้สุดจะขมขื่นกับสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมือง และต้องทนกับอะไรที่ไม่ควรทนมากมาย เช่นสวที่มาจากการแต่งตั้ง วิธีการคำนวณสสรวมถึงการคำนวณวาระนายกล่าสุดนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีบางคนไม่มองหรือมองข้ามไปเลย อย่างนักธุรกิจที่ต้องเดินแผนการลงทุน การอยู่ท่ามกลางความเห็นที่แตกต่างนี้จริงๆ จะไม่เป็นอะไรมาก หากไม่ได้มาจากการผูกขาดอำนาจ เพราะกลไกประชาธิปไตยจะทำให้สังคมขับเคลื่อนไปได้ โดยไม่เกิดผลกระทบร้ายแรง ดูได้จากกรณีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ก่อนและหลังที่จะมีผลออกมาแลนสไลด์ ชาวกรุงเทพก็ไม่ได้เห็นเหมือนกันทั้งหมด ว่าควรจะต้องเป็น ดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธ์ แต่เมื่อกติกาบอกว่าให้ถือเสียงส่วนใหญ่เป็นสำคัญ ทุกคนจึงเปิดโอกาสให้ผู้ว่าชัชชาติทำงานไป ทำออกมาดีหรือไม่ดี แล้วค่อยตัดสินกันใหม่ใน สี่ ปีข้างหน้า ถ้ารู้สึกว่าสุกงอมแล้วก็พอ ถ้าเห็นว่ายังไปได้ต่อก็เลือกอีก ขึ้นอยู่กับว่าเสียงส่วนใหญ่ว่าอย่างไร กรณีปมวาระแปดปีของนายกลุงตู่เป็นที่กังขาคงไม่มาถึงภาวะที่งงงมึนๆว่าประหนึ่งสุญญากาศหรือไม่ รวมถึงไม่ต้องรู้สึกว่าถูกกดดันให้รอฟังคำวินิจฉัยแบบตอนนี้ หากให้ประชาชนตัดสินผ่านการเลือกตั้ง การปกครองของลุงลุงนี้สุกงอมหรืองอมพระรามแล้วหรือไม่ หากยังยื้อๆแบบนี้กันต่อไป น่ากังวลว่าภาวะที่สุกงอมก็มีโอกาสพัฒนาไปสู่ภาวะเน่าเสีย ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจะใช้การใดๆไม่ได้แล้ว ทั้งยังอาจเป็นมลพิษอีกด้วย